สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านชนบทในอเมริกาค่ะ วันนี้เราผ่านสนามแข่งขันรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของเทนเนสซีและเวอร์จิเนียค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแข่งรถในบริเวณแถวนี้จะเต็มไปด้วยรถทีวีที่บรรดาเจ้าของรถมาจากต่างบ้านต่างเมือง และมาตั้งแคมป์อยู่ในลักษณะ campground อยู่รอบๆบริเวณนี้ ช่วงนี้ชาวฟาร์มกำลังตัดหญ้า เป็นฤดูที่ได้โอกาสตัดหญ้าในครั้งแรก เพื่อเก็บไว้ให้กับบรรดาปศุสัตว์ได้กินได้ใช้ในฤดูหนาว ในช่วงระยะเวลาครบรอบ1ปีเขาสามารถตัดหญ้าได้ประมาณ3ครั้งตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่ชานเมืองของจอห์นสันซิตี้ รัฐเทนเนสซี เรายังพบต้นเกาลัดอีกหลายต้นที่กำลังออกดอกกันเหลืองอร่าม อีกไม่นานก็จะมีเมล็ดถั่วเกาลัดออกมา และจะเป็นอาหารแสนอร่อยสำหรับบรรดากระรอกและกระต่ายเราเดินทางมาถึงบ้านลูกค้าคนสวยของเรา เรากลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง วันนี้มีงานหลายอย่างที่เธออยากให้เราทำ เริ่มต้นด้วยคุณลุงเริ่มทำการทริม หรือปะขอบไม้เล็กๆที่บนกรอบประตูให้เธอ แขวนป้ายเซรามิกที่ข้างฝาบรรดาดอกไม้หลังบ้านกำลังออกดอกกันสวยงาม โดยเฉพาะดอกกุหลาบสีแดง และหลายๆจุดเธอได้วางของตกแต่งสวนและบ้านเรือนของเธอไว้อย่างงดงามทีเดียวเธอได้นำเอาบรรดาดอกไม้ต้นไม้มาลงในแปลงที่เรามาทำการพรวนดินให้เธอเมื่อครั้งที่แล้ว ต้นใบไม้และดอกไม้พากันออกดอกสะพรั่ง บางต้นดอกร่วงโรยลงไปแล้ว บางต้นกำลังออกดอกสวยงาม นี่คือต้นพีแคนที่ให้ถั่วพีแคนหรือถั่วมันสมองนั่นแหละกับเรากำลังออกดอกกันสะพรั่ง ต้นราสเบอร์รี่ยังอ่อนอยู่กำลังเลื้อยไปมาอยู่ตามขอนไม้ ปีนี้เธอคงไม่ได้กินผลเพราะว่าราสเบอร์รี่ต้นยังเล็กอยู่ ราสเบอร์รี่เป็นต้นไม้ป่าที่ขึ้นเองตามรั้วตามบ้าน บางบ้านก็เก็บไว้ให้ออกลูก
Paint inside.
งานแรกของเรา
But she did not.
อีกงานก็คือ
So I think she's going to try to guess at which one is the right color.
การทาสีที่ รองรางน้ำ ฝนให้เป็น สีดำสีเดียวกับตามรั้วขอบที่เธอทำการครอบมุ้งลวดหรือสกรีนไว้รอบๆระเบียงหลังบ้านของเธอนั่นเองดอกของพีแคนร่วงหล่นมาบ้างแล้ว ดอกของพีแคนเป็นพวงเล็กๆคล้ายหางกระรอก และร่วงหล่นลงมายังพื้นเมื่อใกล้จะเป็นลูกสายลมสะบัดโบกอยู่บนต้นวอลนัท พาให้กิ่งวอลนัทโยกไปมา วอลนัทใกล้จะออกลูกแล้วอีกในไม่ช้าและอีกงานหนึ่งคือการทำตะแกรงมาครอบมิเตอร์น้ำไฟให้เธอ คุณลุงวัดสัดส่วนและเอากลับไปทำที่บ้าน เมื่อทำเสร็จเราก็นำมาครอบและติดคล้องด้วยตัวล็อกเพื่อไม่ให้ที่ครอบหล่นออกมาด้านนอก จากนั้นคุณลุงก็ทำความสะอาด รางน้ำฝน รางน้ำฝนของเธอมีที่ป้องกันใบไม้ร่วงลงไปในรางน้ำฝนด้วย เมื่อคุณลุงขึ้นไปทำความสะอาดจึงพบว่าที่ครอบรางน้ำฝนติดไว้บางอันหลุดออกมาข้างนอก คุณลุงจึงทำการติดตั้งให้ใหม่ทีละอันทีละอัน ส่วนป้าอ้อยปีนตามขึ้นไปเก็บใบไม้ที่ร่วงและใช้ที่เป่า เป่าเอาเศษใบไม้เล็กๆให้ปลิวลงมายังด้านล่าง จากนั้นเราช่วยกันทำความสะอาด แต่คุณลุงก็ยังนั่งทำการครอบที่ปิดรางน้ำฝนให้เข้าที่อยู่ด้านบนเนื่องจากที่ครอบรางน้ำฝนหลุดขึ้นมาหลายอัน คุณลุงจึงใช้เวลาพอสมควรนั่งอยู่ด้านบนหลังคา เพื่อจะช่วยทำการครอบให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้ใบไม้ไหลร่วงหรือปลิวลงไปในรางน้ำฝนแล้วก็จะพากันไปอุดตัน เมื่อฝนมาน้ำก็จะท่วมไหลล้นออกมาด้านนอกวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนและมีลมพลิ้วอยู่ตลอดเวลา ทำให้แสงแดดไม่มีและเราทำงานกันอย่างสบายๆ ไม่ร้อนอบอ้าว ที่นี่เมื่อเข้าหน้าร้อนบางวันอากาศร้อนมาก อุณหภูมิถึง 33-37 องศาเลยทีเดียว แต่วันนี้อากาศเย็นสบายทำงานกันอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในการชม การทำงานของเราสองผู้สูงวัย ช่วงนี้เรารับงานน้อยลงเพราะอายุที่สูงมากขึ้น แต่เราก็ยังมีงานทำสม่ำเสมอ และหวังว่าจะได้พบเจอกับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ